ครับ สวัสดีครับผมมาพบกับช่องมะเผือกชมสวนนะครับ ครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผม วันนี้ก็พามาชมทุเรียน พวงมณีนะครับ ที่อาการใบไหม้นะครับ แล้วก็ เริ่มมีอาการยอดแห้งนะครับ จากคลิปก่อนๆนะครับ ที่ว่ายอดแห้งใบแห้งนะครับ ตอนนี้ก็มีบางส่วนที่ดีขึ้นแล้วก็บางส่วนที่ยัง ยอดแห้งอยู่นะครับ ก็ไม่ทราบว่าจะเป็นเพราะแมลงหรือปุ๋ยแล้วก็ ขาดน้ำนะครับ
ต่อมาจาก คุณ
แต่ตอนนี้ก็มีบางส่วนที่
ธนวัฒน์คำจันที
ใบดีขึ้นนะครับ
ครอบครัว20 บาท แม่อำไพ
ครับ ผมก็ <laughs> ไม่ได้ทำคลิปมา หลายวันด้วยนะครับ
ครอบครัว
ก็พามาอัปเดตนะครับ ต้นทุเรียนว่า เขาจะเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ ก็มีดีขึ้นมาบางยอดบางส่วนนะครับ ก็มีอาการดีขึ้น แล้วก็บางยอดบางส่วนก็ยังมีอาการแห้งอยู่นะครับ นี่นะครับเหมือนมีเชื้อราด้วยนะครับ
แม่ทวินพยัคฆ์โยธี
นี่ครับ
ครอบครัว20 บาท
แต่ว่าโดยรวมแล้วก็
ครอบครัว100
มันก็ยังมีแห้งอยู่นะครับ
ใจ เน่นอุดร
เดี๋ยวคงต้อง
ขออนุโมทนาสาธุ กับจิตศรัทธา
ใช้ไตรโคโรมามาลอง ลด ที่รากแล้วก็ลด
ทำบุญ
ต้นใบดูนะครับ ว่าจะดีขึ้นไหม
อำเภอบ้านดุง
แล้วก็ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับต้นนี้ ผมก็ได้เอา
บุญสวน
ต้นกล้วยนะครับ มาคลุมโคนด้วยนะครับ
หมู่ที่บทพร้อมครอบครัว20 บาท
อาการก็ ยังมีแห้งอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ปลูกใหม่หรือเปล่านะครับ ต้นนี้
20 บาท
ต้นอื่นที่ปลูกนะครับ ไม่มีอาการแบบนี้นะครับ มีอาการแบบนี้แค่ต้นเดียวนะครับ ที่ปลูกพร้อมๆกันนะครับ 2-3 ต้นนะครับ มีต้นนี้แค่ต้นเดียว ก็ยังหาสาเหตุไม่ได้นะครับ ผมก็ ไม่ได้ใส่อะไรนะครับ
20 บาท
อาจจะเป็น ด้วยดินที่เอามา ปลูกด้วยนะครับ เพราะว่าดินตรงนี้เป็น พื้นดินที่เป็นดิน ปลูกอ้อยนะครับ แล้วก็ได้พ่นยาฆ่าหญ้า บริเวณหน้าดินนะครับ ผมก็ไปขุดมานะครับ อาจจะเป็นเพราะดินด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่า ดิน ปลูกต้นอื่นนะครับ ไม่ได้เอาจากตรงนั้นมานะครับ อาจจะเป็นเพราะดินด้วย หรืออาจจะหลายๆสาเหตุนะครับ ก็ยังหาสาเหตุไม่ได้นะครับ มันก็ยังแก้ไม่ได้เลยนะครับต้นนี้
ขออนุโมทนาสาธุ
แต่ก็มา จะพามาติดตามดูเรื่อยๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่ายอดเขาก็ ปกตินะครับ แต่ว่ายอดอื่นนะครับ นี่ยอดอื่นเขา ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ก็ยังมีอาการใบแห้งยอดแห้งอยู่นะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องมะเผือกชมสวนด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
มงคลรัตน์ครอบครัว 50 บาทขออนุโมทนาสา